เทศบาลบูรพาพิทยาคาร สืบสานภูมิปัญญานำวิชาการ วินัยดีมีคุณธรรมนำไทยมั่น ยึดหลักการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนของชุมชน แหล่งฝึกฝนสร้างคนสร้างชื่อเสียง ตรงเวลารู้หน้าที่ไม่มีเกี่ยง ความพร้อมเพรียงและมีสามัคคีมั่น นี่คือตอนหนึ่งในเนื้อเพลงมาร์ชประจำโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร ซึ่งเป็นสถาบันพัฒนาคุณค่าคน ปรากฏผลมาเป็นเวลากว่า 70 ปี เดิมโรงเรียนนี้ชื่อ โรงเรียนวัดอภิสิทธิ์ มีฐานะเป็นโรงเรียนประชาบาล กาลเลยล่วงมาจนถึงปีพุทธศักราช 2480 ทางจังหวัดมหาสารคาม ได้ยกระดับฐานะเป็นเทศบาลเมืองมหาสารคาม กระทรวงศึกษาธิการจึงได้โอนโรงเรียนวัดอภิสิทธิ์เป็นโรงเรียนเทศบาล เรียกชื่อว่าโรงเรียนเทศบาล 3 วัดอภิสิทธิ์ โดยเริ่มต้นมีนักเรียนอยู่ 2 ระดับชั้นคือ ชั้นมูลกับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ล่วงมาถึงเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2501 ทางอำเภอได้สั่งย้ายที่ตั้ง จากวัดอภิสิทธิ์มาอยู่ณที่ตั้งปัจจุบัน บนเนื้อที่ 11 ไร่ 8 งาน และได้ทำการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งหนึ่งเป็น โรงเรียนเทศบาล 1 บูรพาพิทยาคาร เมื่อวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2506 ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคารจนถึงปัจจุบัน ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน คือตารูปพระอาทิตย์หรือสุริยเทพ โดยคตินิยมถือว่าพระอาทิตย์เป็นดาวดวงใหญ่ที่สุด โดยทางประเพณีโบราณเชื่อว่าพระอาทิตย์เป็นเทพที่สูงศักดิ์องค์หนึ่ง ทั้งเป็นเทพเจ้าที่ไม่โปรดปรานการรบราฆ่าฟัน สีฟ้าเหลืองเป็นสีประจำโรงเรียน เป็นสีที่แสดงออกถึงความอ่อนน้อม และมีคุณธรรมนำจริยวัตร วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาได้มาตรฐานสากล ด้วยรูปแบบการพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนแห่งความสุข พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นฐานในการเรียนรู้ ภายใต้บริบทของวัฒนธรรมไทย และวิถีชีวิตแบบพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน วินัยดีมีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานภูมิปัญญา รักษาความเป็นไทย ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน จิตตัง อัตโน อุชุกมะกังสุ คนฉลาดได้ทำจิตของตนให้ซื่อตรง ปัจจุบันโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีนายลือศักดิ์แก้วชุมพล เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นายพงศักดิ์อันปัญญา เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีรองผู้อำนวยการ2คนคือ 1. นางรุ่งทิวาธราวัน รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายวิชาการ 2. นางดารุณีเดชยศดี รองผู้อำนวยการสถานศึกษาฝ่ายบริหารงานทั่วไป การจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร ได้จัดทำการเรียนการสอนในหลายระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้นปฐมวัย อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 จัดการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2546 ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึง 5 ปี บนพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดู และการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติและพัฒนาการของเด็กแต่ละคน ตามศักยภาพ ภายใต้บริบทสังคม วัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรักความเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคน เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต ให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าต่อตนเองและสังคม ระดับประถมศึกษา ประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของกระทรวงศึกษาธิการ มุ่งเน้นทักษะพื้นฐานด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ ทักษะการคิดพื้นฐาน การติดต่อสื่อสาร กระบวนการเรียนรู้ทางสังคม และพื้นฐานความเป็นมนุษย์ การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมบูรณ์และสมดุลทั้งในร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และวัฒนธรรม โดยเน้นจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 3 จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของกระทรวงศึกษาธิการ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้สำรวจความถนัด ความสนใจของตนเอง ส่งเสริมการพัฒนาบุคลิกภาพส่วนตน มีทักษะในการคิดวิจารณญาณ คิดสร้างสรรค์ และคิดแก้ปัญหา มีทักษะในการดำเนินชีวิต มีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความสมดุลทั้งด้านความรู้ ความคิด ความดีงาม และมีความภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนใช้เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 ถึงชั้นปีที่ 6 เน้นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะเฉพาะด้าน สนองตอบความสามารถ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียนแต่ละคน ทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพ มีทักษะในการใช้วิทยาการและเทคโนโลยี ทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ในด้านการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ มุ่งพัฒนาตนและพัฒนาประเทศตามบทบาทของตน สามารถเป็นผู้นำและผู้ให้บริการชุมชนในด้านต่างๆ โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร ได้จัดทำโครงการ โรงเรียนแห่งความสุข เพื่อนำมาใช้บูรณาการร่วมกับการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนเกิดความพร้อมในการเรียนรู้ และเป็นการกระตุ้นการทำงานของสมอง ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เรียนมีความรู้สึกที่ดีในการเรียน และเรียนรู้ด้วยความสุขอย่างยั่งยืน สมดังกับชื่อ โรงเรียนแห่งความสุข นอกจากนี้ โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร ยังได้ทำบันทึกความเข้าใจหรือ MOU กับสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของจังหวัดมหาสารคามได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อีกทั้งได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการศูนย์ทางไกลเพื่อพัฒนาการศึกษาและพัฒนาชนบทในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องในวโรกาสครบรอบ 80 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียน ด้วยการใช้ข้อสอบเทียบเคียง O-NET แบบอิเล็กทรอนิกส์ของสถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาติ หรือสทศ.ผลงานในด้านของสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากการประเมินคุณภาพภายนอก ของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ.ในทุกระดับการศึกษา ผลงานของบุคลากร บุคลากรของโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งในระดับเทศบาล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และระดับประเทศ อาทิเช่น รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นของเทศบาลเมืองมหาสารคาม รางวัลครูดีเด่นของเทศบาลเมืองมหาสารคาม รางวัลครูดีเด่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รางวัล100,000ครูดี และรางวัลครูสอนดีของครุสภา ผลงานของนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา เป็นตัวแทนทั้งในระดับเทศบาลเมืองมหาสารคาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศ
ตรงเวลา รู้หน้าที่ไม่มีเกี่ยง ความพร้อมเพรียงและมีสามัคคีมัน สีฟ้าเหลืองอกพริ้วปลิวสะบัด เห็นเด่นชัดด้านกีฬาคว้ารางวัล ให้รู้แพ้